มา หาห้องก่อน ต้องแมวดิ เอาแมวแมว มา ไอ ต่อยอุ้ยมันมีหมาทอง
เว้ยเอ้ยระเบิด
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เบื่อเสียวมึงจริงๆเลย ไอ้เราทีมเดียวกันเอ้ย อยู่กับเป็ด มาต่อยกันทำไมเนี่ย เอ้ย อุ้ย หยาบจริงเลย ได้ดิ ไอหมาทอง ไอหมาทองมานี่อุ้ย เป็นลูกเป็นลูก ไป นี่ นี่ต่อย ต่อย เอ้ย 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 อุ้ยปลาแมวเอียปลาใส่ เอ้ยไม่ยอม เอ้ย ไป มา กูได้อยู่แล้วเอาดิ เอาอย่างอื่นก็ได้โอ้ย เอ้ย เออพวกเดียวกันไป ลุมันเดี๋ยว อุ้ย อุ้ย เอ้ยไปไป เอ้ยไปไหนเรา แม่งหนีอีก เอ้ยพวกเดียวกัน ยกมันไป เป็ดพวกเดียวกัน โอ้ย เฮ้ยมันได้แล้ว นี่ไงเรา นี่ไงยกมัน เอาไป เห็นบัตร เห็นบัตร ลุมดิ อุ้ยอุ้ยโอ้โห มาดิ มาดิ หลบ หลบ เอ้ยโอ้โห ปีนขึ้นเออ เออ เออเออเออ มา ไอ้คอนปอนปะ ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง จะขึ้นเหรอตายไปแล้วหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง ไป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  อุ้ยโดนเพื่อน ไป จะโดดไปไหนแล้วไอ้หมาหมาทอง เออไปไป อยู่ไหน ไปไป แย่งเหรอ เออเออเอามัน เอ้ยอย่าพวกเดียวกัน เออไปไปไป ไป ไปลุมลุมมัน ลุม โอ้โหกระเด็น แพ้เลยแพ้เลย เอาก่อนแล้ว ก่อนแล้วมาเจอจอบอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป ทุบ ทุบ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  ไป เอ้ยโอ้โหแย่แล้ว โอ้โห ตกก่อน ต่อยกันยับเลย ปัก เอาโยนจากมุมนี้ไป ปักโอ้ยโดนหมาโดนปลาใส่สลบเลย ต้องชนะแล้ว อุ้ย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  ปัก เอามันลงมาเอามันลงมาเร็วเร็ว ปักเอาโดนเป็ดกู ได้ได้ โอ้ย กระทะแรง นี่ไงเรานี่ไงเรา ไปไหนมานี่ เอ้ยอย่า เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ ตั้ม ได้อันนี้แหละ อุ้ย อย่าอย่าอย่าโอ้ยได้รู้มาก โอ้ยอะไร เอ้ย เหลือเป็ดแล้วเป็ดสู้โอ้โหยิงยิงยิงย้ำไปย้ำไปอีกที <coughs> ย้ำไป โอ้โห ไอหมานี่รู้มากนะเดี๋ยว ต่อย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  ต่อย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  ลุมดิต่อยดิ <coughs> เข้ามุมแล้วอะต่อยดิ ออกมาดิออกมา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  นี่ทำกูไม่เยอะ นี่ไง ปั๊ม สม อ้าวตกลงแบงล่างแล้วไหนมันอยู่ไหน <laughs> ที่หนึ่งว่ะ อัดมุมเลยต่อยเลยตุ๊บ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 เลย นี่ไง นี่ไง อี เอ้ย อัดมุมมาเจออัดมุมอ่ะต่อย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 จับโยนเลย